วันนี้แล้วนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์จะหารือกับปูตินที่รัฐ阿拉สกาเรื่องของสงครามยูเครนครับปรากฏที่การหารือจะเริ่มต้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงยูเครนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบส่งโดรนพลีชีพจำนวนมากโจมตีใส่รัสเซียขณะที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตตัวเลขเดียวเท่านั้นปรากฏว่าเปลี่ยนอารมณ์ตลาดสุดขั้วเลยนะครับเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นราคาทองคำตุ๊บลงมาเล็กน้อยเช้าวันนี้ สิบห้า สิงหาคม หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงเศษๆวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกแปด นะครับเครื่องบินของปูตินผู้นำรัสเซียเดินทางถึงรัฐ阿拉สกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อเตรียมหารือกับโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐโดยทรัมป์ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะเจรจาไม่สำเร็จครับแต่ถ้าเกิดเจรจาสำเร็จขึ้นมาจากนั้นทรัมป์จะรีบโทรหาเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเพื่อนัดการเจรจารอบที่สองก็อาจจะเป็นการเจรจาสามฝ่ายซึ่งมีทั้งสหรัฐรัสเซียและยูเครนได้รวมถึงอาจจะมีผู้นำบางคนในยุโรปได้เช่นเดียวกันครับส่วนเรื่องดินแดนโดนัลด์ทรัมป์ตอบคำถามนักข่าวเอาไว้ว่าต้องมีทั้งคนที่ให้และคนที่รับสำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับดังนั้นรอลุ้นกันครับเป้าหมายของทรัมป์ขอเพียงแค่หยุดยิงก่อนก็ยังดีดูซิว่าปูตินจะสามารถรับเงื่อนไขนี้ได้หรือไม่ครับขณะเดียวกันค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเขาประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ปรากฏว่าออกมามากกว่าที่คาดเยอะพอสมควรนะครับถ้าเทียบรายเดือนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายปีอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือถ้าเป็นเงินเฟ้อในฝั่งของผู้ผลิตตัวเลขสูงขึ้นมามากแบบนี้แต่ถ้าไปดูเงินเฟ้อในฝั่งของผู้บริโภคที่ตัวเลขน้อยกว่าคาดก็เป็นไปได้ครับว่าผลพวงจากภาษีของทรัมป์ที่มีการขึ้นภาษีมาก่อนหน้านี้แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ กับทั่วโลกนั้นฝั่งของผู้ผลิตเนี่ยยอมรับภาระไปก่อนแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตผู้ผลิตจะรับภาระต่อไปไหวหรือเปล่าแล้วสุดท้ายอาจต้องผลักภาระที่ว่านี้ไปสู่ราคาสินค้าถึงมือผู้บริโภคก็ได้ก็เลยไปลดความหวังที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ลงมาเล็กน้อยนะครับแต่เล็กน้อยที่ว่านี้ก็มีผลพวงทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นมาทันที dollar index ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบแปด แล้วไปฉุดราคาทองคำตลาดโลกให้ร่วงลงมาทดสอบประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญสำหรับ Gold Spot เพราะฉะนั้นตอนนี้กรอบ Gold Spot ก็ลงมากรอบเดิมอีกแล้วครับแนวรับ สามพันสามร้อย ถ้วน แนวต้านคือ สามพันสามร้อยห้าสิบ ตามที่นักวิเคราะห์เคยให้เอาไว้ก่อนหน้านี้ส่วนทองคำของไทยได้อานิสงส์เล็กน้อยนะครับจากการที่เงินบาทอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐทองไทยก็เลยยังลงไม่แรงครับแล้วก็อยู่กรอบเดิมเหมือนกันแนวต้านที่นักวิเคราะห์ให้เอาไว้ ห้าหมื่ หนึ่งพันห้าร้อย แนวรับคือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้วนนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับการที่ปูตินเดินทางไปเหยียบแผ่นดินสหรัฐครั้งแรกในรอบ สิบ ปี เพื่อคุยเรื่องสำคัญกับผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับอนาคตและทิศทางสงครามยูเครน หลังจากผ่านพ้นมาแล้วกว่า สาม ปีครึ่ง ยังไม่มีวี่แววสามารถยุติสงครามได้ บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ